สวัสดีครับทุกคน วันนี้หนุ่มโชคมีสายด่วนมาฝากนะครับ ครับผม วันนี้เราก็มาพร้อมกันกับปู่เด้อ ปู่นาคบาศและปู่สมหวังเนาะ ใครอยากได้อะไรก็ขอพรท่าน ขออธิษฐานเอาเด้อ ขอพรขอปู่จากปู่เนาะ ปู่สมหวัง สมหวังมากๆเลย แล้วก็ปู่นาคบาศเนาะ ปู่นาคบาศก็เมตตาเรามากเลยนะครับผม ครับผม วันนี้สายด่วนมีอะไรบ้าง สายด่วนมี 51 53 54 58 52 59 72 74 77 78 73 เนาะ เน้นให้ที่ 53 58 74 78 แล้วก็ 73 เนาะ ตัววงกลมคือตัวเด่นเด้อ ตัวเน้นเด้อ โอเคครับ นี่คือสายด่วนหนุ่มโชคเนาะครับเนาะ สายด่วนหนุ่มโชคทำมาให้พ่อแม่พี่น้องนี่กันเนาะ เอาไปทำเป็นการบ้านเนาะ พิจารณาเอาว่าชอบตัวไหนก็จัดเนาะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ไม่ต้องบูลลี่เนาะ ไม่ต้องดราม่าอะไรมากมาย เลขของหนุ่มโชคก็วันนี้สวยมากเลยเนาะ ที่เน้นให้วงให้เด่นมากเลยเนาะ โอเคครับผม นี่คือสายด่วนหนุ่มโชคนะครับ หนุ่มโชคพารวยมาพร้อมกันกับปู่สมหวังนะครับ อยากสมหวังก็ขออธิษฐานพรท่านนะ โอเคครับผม สายด่วนผมก็มีเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกคนรวยๆ ถูกหวยทุกคนนะครับ